สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่อง Triumph of the Spirit กันนะครับ หนังเรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริง โดยอ้างอิงมาจากชีวิตของอารุสซาลาโม แชมป์มวยรุ่นมิดเดิลเวทของกรีซที่ชีวิตของเขาต้องมาพังทลายลงในเหตุสงครามโลกครั้งที่ 2 เพราะนับตั้งแต่เหล่านาซีเยอรมันได้บุกเข้ามายึดครองประเทศของเขา มันก็ทำให้วิถีชีวิตของชาวกรีซทุกคนเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาไม่สามารถเข้าไปนั่งในร้านอาหารได้เหมือนกับชนชาติอื่นๆ หรือเดินเตะบนท้องถนนในประเทศเกิดของตนได้อีกต่อไป และด้วยเหตุนี้เองซาลาโมเขาจึงเลือกที่จะอาศัยใช้ความมืดมิดในโรงหนัง ในการพบปะพอดรักกับอเลกายอดรักของเขา กระทั่งในวันหนึ่งเหล่านาซีเยอรมันพวกเขาก็ได้ออกคำสั่งใหม่ให้ชาวกรีซทุกคนย้ายออกจากประเทศของตัวเองไปอยู่ที่โปแลนด์พร้อมกับได้ให้คำมั่นต่อประชาชนชาวกรีซทุกคนว่าณที่นั่นพวกเขาจะมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ซาลาโมและครอบครัวของเขาจำเป็นที่จะต้องก้มหน้าก้มตาทำตามคำสั่งอย่างเลี่ยงไม่ได้ แถมการย้ายถิ่นฐานใหม่ในครั้งนี้นั้น มันก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ซาลาโมเขาได้พบกับอัลเลกาแฟนสาวของเขา เป็นเวลายาวนานถึง 6 วัน 6 คืนเต็มๆ ที่ครอบครัวของซาเลโมและชาวกรีซทุกคนพวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในโบกี้รถไฟโดยไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวัน ซึ่งมันก็มีผู้คนมากมายที่ทนต่อความเหนื่อยล้าในการเดินทางไม่ไหวและได้ล้มตายไป แต่ทว่านั้นมันคงจะถือว่าเป็นโชคดีของพวกเขาแล้ว เพราะปลายทางที่รถไฟสายมรณะนี้กำลังจะพาเหล่าคนที่ยังมีชีวิตอยู่ไปนั้น มันก็คือค่ายกักกันแห่งความตายเอาชวิทซ์หนึ่งในสถานที่ที่เลวร้ายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก หลังจากนั้นเมื่อซาโลโมและครอบครัวพวกเขาได้เดินทางมาจนถึงค่ายกักกันแล้ว เหล่าชาวยิวทั้งหลายที่กำลังวิ่งวุ่นเพื่อตามหาครอบครัวและคนที่ตนรัก พวกเขาก็ถูกเหล่าทหารนาซีจับหญิงชายแยกออกจากกัน โดยกีดกันภรรยาออกจากสามีและพรากลูกออกจากแม่ เพื่อให้ง่ายต่อการคัดกรองในการแยกคนที่อ่อนแอเช่นคนป่วยคนชราหรือเด็กออกมา พร้อมกับได้ล่อหลอกพวกเขาเหล่านั้นด้วยคำโกหกที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ว่าพวกมันจะพาพวกเขาไปอาบน้ำเพื่อทำความสะอาดร่างกาย ทั้งที่ความจริงแล้วเบื้องหลังคำโป้ปดเหล่านั้น มันก็คือการสังหารหมู่ที่เหล่าชาวยิวถูกจับต้อนให้ไปกองรวมกัน เพื่อถูกรมแก๊สจนสิ้นใจตายในคราเดียว ส่วนเหล่าคนอื่นๆที่เหลือรอดนั้น พวกเขาจะถูกริบของมีค่าทั้งหมดที่มีไป ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงศักดิ์ศรีความเป็นคนด้วยเช่นกัน พอทันทีที่พวกเขาได้เข้ามาอยู่ในค่ายกักกันแห่งนี้แล้ว เหล่าหญิงชายทั้งหลายพวกเขาจะถูกก้อนผมจนเหี้ยน ก่อนที่พวกเขาเหล่านั้นทั้งหมดจะถูกจับยัดเข้าไปในโรงนอน ราวกับเป็นหมูในฟาร์มที่รอวันโดนเชือด และต้องเชื่อฟังทุกคำสั่งของพวกผู้คุมโดยไร้ซึ่งปากเสียง ซึ่งถ้าหากใครที่คิดต่อต้านหรือไม่เชื่อฟังคำสั่งแล้วล่ะก็ พวกเขาเหล่านั้นก็จะถูกฆ่าทิ้งทันที เสมือนว่าสถานที่แห่งนี้มันคือนรกบนดินที่แสงแห่งความหวังจากพระผู้เป็นเจ้าก็ไม่อาจสอดส่องลงมาถึง วันแล้ววันเล่าที่เหล่าหญิงชายชาวยิวทั้งหลายพวกเขาถูกใช้แรงงานเยี่ยงทาสเพื่อแลกกับเศษอาหารเพียงหยิบมือและที่ซุกหัวนอนที่ไม่อาจเติมเต็มความอาวรณ์จากการพลัดพรากที่ต้องแยกจากครอบครัวของตนได้เลยแม้แต่น้อย กระทั่งในวันหนึ่งขณะที่ซาโลโมเขากำลังไปทำงานเหมือนอย่างเช่นเคยอยู่นั่นเอง จู่ๆมันก็ได้มีผู้คุมคนหนึ่งเข้ามาหาเรื่องและได้กระหน่ำทุบตีเขาอย่างหนักซึ่งด้วยความที่ซาลโมเขาเป็นหนึ่งแชมป์มวยที่มีเลือดนักสู้เดือดพล่านอยู่ในตัวเขาจึงเลือกที่จะต่อสู้กับไอ้เจ้าผู้คุมคนนั้นจนในท้ายที่สุดเขาก็สามารถน็อกไอ้เจ้าผู้คุมคนนั้นจนมันสลบคาที่ไปและซึ่งถึงแม้ว่าการต่อสู้ของพวกเขาทั้งสองมันจะอยู่ในสายตาของทหารชั้นผู้ใหญ่ของพวกนาซีมาโดยตลอดแต่พวกเขาก็ไม่ได้ทำโทษซาลโมแต่อย่างใดพร้อมกับได้ปล่อยให้เขากลับไปทำงานต่อโดยในทุกคืนวันที่ผ่านไปในค่ายนรกแห่งนี้สิ่งที่ชาวยิวทุกคนต่างหวาดกลัวกันที่สุดนั้นมันไม่ใช่เหล่านาซีหรือผู้คุมแต่มันคือความหิวโหยที่กัดกินอยู่ภายในและค่อยๆฆ่าพวกเขาลงไปอย่างช้าๆซึ่งนั่นมันสร้างปัญหาให้กับเอเลนาที่เป็นน้องสาวของอันเลกาเป็นอย่างมากเพราะเธอเองก็เพิ่งมาทราบทีหลังว่าตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องอยู่ หลังจากนั้นในเช้าวันหนึ่งจู่ๆซาลโมเขาก็ถูกนายทหารระดับสูงของพวกนาซีเรียกให้ไปพบเพราะจากเหตุการณ์ครั้งที่แล้วที่เขาได้เห็นซาลโมต่อสู้กับผู้คุมมันทำให้เขาประทับใจในฝีมือการชกมวยของซาลโมเป็นอย่างมากเขาจึงได้เลือกให้ซาลโมมาเป็นนักมวยประจำค่ายกักกันที่จะต้องขึ้นชกกับคู่ต่อสู้เพื่อมอบความบันเทิงให้กับเหล่าทหารนาซีได้มีความสุขซึ่งก็แน่นอนว่าถึงแม้ซาลโมเขาจะไม่ได้ชอบใจเท่าไหร่นักแต่เขาก็ไม่สามารถปฏิเสธอะไรได้และอย่างน้อยเขาก็มั่นใจในฝีมือตัวเองเป็นอย่างมากเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเขายังไม่เคยแพ้ใครบนสังเวียนมาก่อนโดยกติกาในการชกกันนั้นซาลโมเขาจะต้องขึ้นชกกับคู่ต่อสู้โดยไร้ซึ่งกำหนดยกและจะต้องต่อยกันจนกว่าเหล่าผู้คุมจะพอใจหรือให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายกันไปข้างหนึ่งซึ่งการหวนคืนสู่สังเวียนของซาลโมในครั้งนี้มันไม่ได้ทำให้เขาภาคภูมิใจเลยแม้แต่น้อยเพราะในตอนนี้เขาไม่ได้ขึ้นชกเพื่อเกียรติยศหรือศักดิ์ศรีเหมือนเมื่อในอดีตแต่นี่มันคือลานประหารที่ซาลโมเขาจำเป็นที่จะต้องล้มคู่ต่อสู้ให้ได้เพื่อที่ว่าเขาจะสามารถมีชีวิตรอดกลับไปหาครอบครัวและคนที่ตนรักซึ่งก็แน่นอนว่าด้วยความที่ซาลโมเขาเคยเป็นถึงอดีตแชมป์จึงทำให้เขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้มาได้อย่างไม่ยากเย็นนักโดยในทุกครั้งที่ซาลโมเขาสามารถคว้าชัยมาครองได้นั้นเขาก็จะได้รับรางวัลจากผู้บัญชาการค่ายมาเป็นขนมปังก้อนโตแต่ทว่าด้วยความที่ค่ายนรกแห่งนี้อาหารนั้นมีค่าซะยิ่งกว่าทองจึงทำให้ซาลโมเขาจำเป็นที่จะต้องแบ่งขนมปังที่เพิ่งได้มาครึ่งหนึ่งให้กับไอ้เจ้าผู้คุมยิปซีเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับมันเอาไว้มันจะได้ไม่ต้องมาคอยวอแวหาเรื่องกลั่นแกล้งพ่อกับพี่ชายของเขาซ้ำร้ายไปกว่านั้นในทุกครั้งที่ซาลโมเขากำลังแบ่งอาหารให้พ่อกับพี่ชายของเขากินมันก็มักจะมีเสียงกระซิบของเหล่าเพื่อนร่วมห้องมาขอแบ่งเศษขนมปังจากซาลโมอยู่เสมอซึ่งด้วยความลำบากใจจึงทำให้ในท้ายที่สุดแล้วซาลโมเขาก็ต้องจำใจแบ่งอาหารให้กับเพื่อนๆของเขากินอย่างเลี่ยงไม่ได้ ตัดสลับมาที่ทางด้านของอันเลกาที่กำลังพูดคุยกับเอเลนาเรื่องที่เธอตั้งท้องอยู่นั้นอันเลกาเธอก็ได้พูดเสนอให้เอเลนาเธอรีบหาวิธีจัดการกับปัญหานี้ซะเพราะในค่ายกักกันแห่งนี้มันไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะจะมีลูกเลยแม้แต่น้อยแถมเธอยังได้ยินข่าวลืออันชวนขนหัวลุกมาอีกด้วยว่าแพทย์ของนาซีพวกมันจะจับตัวหญิงที่ตั้งครรภ์ไปทำการทดลองอย่างวิปริตจนในท้ายที่สุดทั้งแม่และเด็กในท้องพวกเขาทั้งสองก็ต้องตายอย่างทรมานซึ่งทันทีที่เพื่อนนักโทษชาวยิวคนหนึ่งที่เคยเป็นพยาบาลมาก่อนเธอได้ยินแบบนั้นเข้าเธอก็ได้เสนอจะทำแท้งให้กับเอเลนาเพื่อแลกกับขนมปังก้อนหนึ่งแต่ไม่ว่าใครจะพูดยังไงเอเลนาเธอก็ยังคงยืนการเสียงแข็งว่าเธอจะเก็บเด็กเอาไว้ หลังจากนั้นในเช้าวันหนึ่งทางอัฟรามที่เป็นพี่ชายของซาลโมเขาก็ถูกเกณฑ์ตัวให้ไปทำงานพิเศษอะไรบางอย่างก่อนที่เขานั้นจะได้มารู้ความจริงสุดช็อกทีหลังว่าไอ้เจ้างานพิเศษที่ว่านั้นมันก็คือการที่เขาต้องนำเอาศพของเหล่าพี่น้องร่วมชนชาติที่ตายนับร้อยๆชีวิตไปเผาโดยทำราวกับพวกคนที่ตายพวกเขาเป็นแค่ขยะซึ่งทันทีที่อัฟรามและชายชาวยิวคนอื่นๆพวกเขาเห็นแบบนั้นเข้าพวกเขาก็เลือกที่จะปฏิเสธไม่ยอมลดศักดิ์ศรีไปทำสิ่งที่โสมมเช่นนี้จึงทำให้ในท้ายที่สุดแล้วอัฟรามและเหล่าชายชาวยิวคนอื่นๆที่ขัดคำสั่งพวกเขาก็ถูกฆ่าทิ้งไปทั้งหมดซึ่งทันทีที่ซาลโมและพ่อของเขารู้เรื่องนี้เข้ามันก็ทำให้หัวใจของพวกเขาทั้งคู่แตกสลายและได้แต่กอดคอพากันร่ำไห้ด้วยความไม่เข้าใจว่าเหตุไฉนคนเราถึงได้ปฏิบัติกับเพื่อนมนุษย์ได้โหดร้ายถึงเพียงนี้แต่ทว่าถึงแม้ในตอนนี้จิตใจของซาลโมมันจะบอบช้ำมากสักแค่ไหนแต่เขาก็ยังคงต้องขึ้นชกบนสังเวียนเพื่อ entertain เหล่าทหารนาซีโดยไม่มีทางได้หยุดพักทั้งกายและใจเพราะเขารู้ดีว่าถ้าหากวันใดวันหนึ่งเขาเกิดแพ้ขึ้นมาสุดท้ายความพ่ายแพ้นั้นมันก็จะนำพาเขาไปสู่ความตายซึ่งซาลโมเขายังไม่พร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งนั้นเพราะเขายังมีพ่อและอเลก้ายอดรักของเขาที่เขาต้องกลับไปหาซึ่งด้วยความที่ซาลโมเขาได้คลุกคลีอยู่กับไอ้เจ้าผู้คุมยิปซีมาเป็นเวลานานมันจึงทำให้เขาได้เห็นอีกมุมหนึ่งในชีวิตของไอ้เจ้าผู้คุมผู้แสนกลางว่าเหตุที่ทำให้มันต้องกลายมาเป็นหมารับใช้ที่ซื่อสัตย์ของพวกนาซีนั้นมันก็เป็นเพราะมันเองก็มีครอบครัวของตัวเองที่ต้องดูแลเช่นกันซึ่งมันก็ทำให้ซาลโมเขาเข้าใจได้อย่างแจ่มแจ้งว่าทุกคนในค่ายนรกแห่งนี้ล้วนแล้วแต่ต้องดิ้นรนหาหนทางให้ตนและคนที่รักอยู่รอดแม้ว่าจะต้องเหยียบย่ำซากศพของเหล่าพี่น้องชนชาติเดียวกันก็ตาม หลังจากนั้นเมื่อซาลโมเขาเริ่มสนิทกับไอ้เจ้าผู้คุมยิปซีมากขึ้นเขาก็ถูกย้ายให้ไปทำงานที่โรงเหล็กและไม่ต้องทำงานหนักตากแดดอยู่กลางแจ้งอีกต่อไปซึ่งณที่นั่นนั่นเองซาลโมเขาก็ได้พบเข้ากับจังโก้เพื่อนสนิทของเขาตั้งแต่สมัยเด็กแต่ทว่าด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างจังโก้เขาจึงแกล้งทำเป็นไม่รู้จักซาลโมและได้ผลักไสเขาไปอย่างไม่ใยดี จากวันกลายเป็นเดือนจากเดือนกลายเป็นชั่วนิรันดร์ที่เหล่ายิวทั้งหญิงชายพวกเขาต้องนอนหลับไปทั้งน้ำตาในขณะที่ยามตื่นพวกเขาก็ยังคงต้องฝืนกัดฟันต่อสู้โดยไม่เลือกวิธีแม้ว่าจะต้องแย่งเศษอาหารจากคนตายเพื่อให้ตนยังมีร่างกายที่แข็งแรงในการผ่านการคัดเลือกที่จะเป็นตัวกำหนดว่าพวกเขาจะมีสิทธิ์ได้มีชีวิตอยู่ต่อไปหรือไม่ซึ่งมันก็มีคนจำนวนมากมายที่ได้ล้มหายตายจากโดยถูกไฟแห่งความเกลียดชังของพวกนาซีแผดเผาก่อนที่ที่ว่างเหล่านั้นจะถูกแทนที่ด้วยเหล่าหนุ่มสาวหน้าใหม่ที่ทยอยพากันเข้ามาเติมเต็มค่ายกักกันนรกแห่งนี้กระทั่งในวันหนึ่งมันก็ถึงคิวที่พ่อของซาลโมเขาถูกคัดออกให้ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันทำให้ซาลโมเขารู้สึกเจ็บปวดและเศร้าใจเป็นอย่างมากที่พ่อผู้เป็นครอบครัวที่เหลืออยู่เพียงหนึ่งเดียวของเขาถูกพรากให้ต้องไปอยู่ที่อื่นโดยไม่รู้ชะตากรรม ตัดสลับมาที่ทางด้านของอัลเลกาและเอเลนาเมื่อเพื่อนชาวยิวที่ทนเห็นเอเลนาเธอไปไล่ขออาหารคนอื่นๆไม่ไหวอีกต่อไปพวกเธอก็ตัดสินใจที่จะจับเอเลนาทำแท้งเพื่อให้เธอและลูกได้พ้นทุกข์จนในท้ายที่สุดมันก็ทำให้พวกเธอได้มารู้ความจริงทีหลังว่าแท้จริงแล้วเอเลนาเธอไม่ได้ตั้งท้องเหมือนอย่างที่พูดและเธอก็ใช้มันเป็นข้ออ้างในการขออาหารคนอื่นๆให้เธอได้กินอาหารอย่างเต็มอิ่มก็เท่านั้นซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันทำให้เอเลกาเธอรู้สึกผิดหวังในตัวเอเลนาน้องสาวของเธอเป็นอย่างมากที่ความหิวโหยได้เปลี่ยนให้เธอเป็นคนที่เห็นแก่ตัวแบบนี้ หลังจากนั้นในวันหนึ่งขณะที่ซาลโมเขากำลังเดินไปทำงานเหมือนอย่างเช่นเคยอยู่นั้นระหว่างทางเขาก็ได้เผอิญเดินสวนกับอเลกาแฟนสาวของเขาเข้าซึ่งมันทำให้เขารู้สึกใจชื้นขึ้นมาเป็นอย่างมากที่อย่างน้อยในตอนนี้คนที่เขารักก็ไม่ได้ล้มหายตายจากไปจนหมดกระทั่งในขณะที่ซาลโมเขากำลังก้มหน้าก้มตาทำงานอยู่นั้นเองจู่ๆมันก็ได้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเมื่อมันได้มีคนกลุ่มหนึ่งที่ทนถูกพวกนาซีกดขี่ไม่ไหวอีกต่อไปได้แอบลอบวางระเบิดในค่ายกักกันจนมันได้ทำให้สถานการณ์ทุกๆอย่างโกลาหลไปหมดซึ่งทันทีที่ซาลโมเขาสบโอกาสเขาก็ได้อาศัยใช้จังหวะช่วงชุลมุนนั้นแอบออกไปตามหาอเลกาจนพบตัวและไม่รอช้าที่จะโผล่เข้าไปสวมกอดเธอด้วยความคิดถึงก่อนที่ซาลโมเขาจะได้ให้สัญญาต่ออเลกาเอาไว้ว่าหากในวันข้างหน้าเขายังสามารถมีชีวิตอยู่รอดต่อไปได้เขาจะออกตามหาเธอให้พบไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนก็ตาม หลังจากนั้นตกดึกในคืนเดียวกันจู่ๆไอ้เจ้าผู้คุมยิปซีมันก็ได้มาปลุกซาลโมกลางดึกเพื่อเรียกให้เขาเข้าไปพบกับผู้บัญชาการค่ายก่อนที่มันนั้นจะได้บอกข่าวลือให้ซาลโมรู้ว่าในตอนนี้พวกทหารโซเวียตกำลังปักหลักอยู่ไม่ไกลจากที่นี่และค่ายกักกันเอาชีวิตแห่งนี้ก็จะถูกทำลายในอีกไม่ช้าพวกนาซีมันจึงวางแผนเอาไว้ว่าจะย้ายชาวยิวที่ยังแข็งแรงและสามารถทำงานต่อได้ไปอยู่ที่ค่ายกักกันในเยอรมันส่วนพวกที่เหลือจะถูกกำจัดทิ้งทั้งหมดซึ่งก็ดูเหมือนว่าข่าวลือนั้นมันจะเป็นจริงเพราะทันทีที่ซาโลโมได้เดินทางมาถึงยังสังเวียนมวยแล้วเขาก็ได้พบเข้ากับผู้บัญชาการค่ายที่กำลังดื่มย้อมใจจนเมาแอที่กองทัพของเขานั้นกำลังจะพ่ายแพ้ในสงครามและเหตุที่ทำให้เขาเรียกตัวซาโลโมมาพบอย่างกระทันหันนั้นมันก็เป็นเพราะเขาต้องการที่จะให้ซาโลโมขึ้นชกกับจังโก้เพื่อนของเขาที่ถูกจับได้ว่าเป็นตัวการในการก่อเหตุจลาจลเมื่อครั้งก่อนแต่ทว่าด้วยสภาพของจังโก้ที่ถูกซ้อมมาจนแทบจะยืนไม่ไหวจึงทำให้ซาโลโมเขาเลือกที่จะไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเพราะเขาไม่อยากที่จะใช้กีฬามวยที่เขารักมาเข็นฆ่าคนไม่มีทางสู้ซึ่งทันทีที่ไอ้เจ้าผู้บัญชาการค่ายมันได้ยินแบบนั้นเข้ามันที่กำลังเมาได้ที่ก็ได้ทำการเหนี่ยวไกปืนฆ่าจังโก้ทิ้งพร้อมกับได้ไล่ให้ซาลโมเขารีบไสหัวไปให้พ้นหน้าเขาซะ หลังจากนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้นเหล่าทหารนาซีที่รู้ตัวว่าตนกำลังจะแพ้ในสงครามพวกมันก็ได้ไล่ต้อนพาเหล่านักโทษชาวยิวออกเดินทางเพื่อย้ายไปอยู่ยังค่ายกักกันแห่งใหม่ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงอเลกาและเอเลนาที่ติดรากแหไปด้วยแต่ทว่าในขณะที่พวกทหารนาซีมันกำลังง่วนอยู่กับการต้อนคนอยู่นั้นซาลโมและพรรคพวกของเขาก็ได้อาศัยใช้จังหวะนั้นก่อจลาจลโดยหวังที่จะระเบิดค่ายนรกแห่งนี้เพื่อปลดปล่อยตนให้ได้เป็นไทแต่ทว่าด้วยเครื่องไม้เครื่องมือทางการรบที่มันต่างชั้นกันมากเกินไปจึงทำให้ในท้ายที่สุดแล้วการก่อจลาจลในครั้งนั้นมันก็ทำให้เหล่าชายชาวยิวถูกฆ่าตายไปเป็นจำนวนมากและซึ่งถึงแม้ว่าซาลโมและคนอื่นๆอีกจำนวนหนึ่งพวกเขาจะสามารถเอาชีวิตรอดมาได้แต่พวกเขาก็ต้องพบเจอกับการทรมานอย่างหนักชนิดที่ว่าการยิงแสกหัวพวกเขาให้ตายไปในทีเดียวยังแลดูจะมีเมตตาซะมากกว่า คืนแล้วคืนเล่าที่ซาโลโมเขาต้องนอนอยู่ในคุกโดยคอยฟังเสียงกรีดร้องอันแสนโหยหวนของเหล่าเพื่อนเขาที่ถูกจับไปทรมานเพื่อรอถึงวันที่เขาจะถูกนำตัวไปขึ้นเขียงถูกเชือดฆ่าเป็นรายต่อไปแต่ทว่าโชคยังดีที่ก่อนวันตายของเขาจะได้มาถึงทางโซเวียตพวกเขาก็สามารถทลายค่ายกักกันเอาชีวิตลงได้เสียก่อนซึ่งภาพแรกที่ซาโลโมเขาได้เห็นหลังได้เป็นอิสระนั้นมันล้วนแล้วเต็มไปด้วยซากศพของผู้คนมากมายที่ตายอย่างอนาถกระจายอยู่ทุกหย่อมย่านและในตอนนี้เหล่าคนคุ้นหน้าหรือคนที่เขารักก็ได้จากไปจนหมดแล้วซึ่งสิ่งที่เขาได้ผ่านพบประสบในช่วงชีวิตนี้มันก็คงจะกลายไปเป็นความทรงจำที่จะแผดเผาใจเขาไปตลอดกาลหลังจากนั้นซาลโมเขาก็ได้ตั้งปณิธานและให้สัญญากับตัวเองเอาไว้ ว่าเขาจะออกตามหาอเลกายอดรักของเขาให้พบ และเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ตามเรื่องราวที่ถูกบันทึกเอาไว้ หลังจากที่ซาลโมถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระ เขาก็ได้ออกตามหาคนรักของเขาไปจนถึงค่ายกักกันแบเกินเบลซินในเยอรมนี ซึ่งณที่นั่นซาลโมเขาก็ได้พบเข้ากับมาธาซึ่งก็คืออเลกาหญิงคนรักของเขาที่ถูกพูดถึงในหนัง ก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะได้พากันอพยพไปอยู่ที่อิสราเอล และสร้างครอบครัวอยู่ที่นั่นโดยให้กำเนิดลูกหลานเอาไว้มากมาย และหนังเรื่อง Triumph of the Spirit ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหน ผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย และขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ